สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ อี พี นี้นะคะ ผู้อ่านตั้งใจจะมาพูดคุยกันกับชาวราศีกันย์นะคะ ที่ผ่านมาก็ทำวิดีโอมาแล้วแหละนะคะ ประมาณสัก สี่ห้า ราศีได้นะคะ คราวนี้ก็มาพูดคุยกับชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีคริสต์ศักราชนะคะ สองพันนะคะยี่สิบสอง ของเรานะคะ ที่เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ปีหน้ากันนะคะ ผู้อ่านเชื่อมากเลยนะคะ ในเรื่องราวของชีวิตชาวราศีกันย์เนี่ยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองนะคะเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะ ตั้งแต่ผู้อ่านเปิดไพ่มาเนี่ยชาวราศีกันย์หลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องของความรัก ในบางคนก็จะเจอในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะ แต่เชื่อว่านะคะหลายคนก็คงจะมีประสบการณ์แล้วก็คิดว่าเข้มแข็งและมาอยู่จุดนี้นะคะ ผู้ที่อยู่ราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด นะคะ กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีลัคนานะคะ ราศีกันย์สถิตอยู่ที่ณช่วงราศีกันย์ก็คือสามารถดูได้เช่นกันนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูได้เนาะ ทีนี้นะคะ ผู้อ่านก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้นะคะ ว่าเรามาดูกันว่าปีหน้านะคะ ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงและไม่ตรงกับใครบ้างยังไงต้อง ต้องขออภัยนะคะ สำหรับท่านอาจจะไม่พอใจหรือว่าอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ชาวราศีกันย์ทุกคนช่วยเข้าใจ ผู้อ่านด้วยนะคะ ปรับทัศนคติของเรานะคะ ให้ ให้ ให้เข้าใจผู้อ่านนิดนึงนะคะ ก็เรามาดูกันค่ะ อย่างไพ่ใบแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆต้องเรียกว่า ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันย์ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยนะคะ เข้าสู่จุดที่เรียกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดวงเฮง เป็นปีดวงเปิดนะคะ จริงๆอยากจะบอกว่าปีหน้าจริงๆอยากจะเป็นปีทองของเมืองไทยเราด้วยซ้ำ เพราะว่าตั้งแต่อ่านมาเนี่ย อ่านไพ่เปิดไพ่มาเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆราศีนะคะ ทุกๆราศีค่อนข้างที่จะเหมือนแบบดวงเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนไปในทางในรูปแบบด้านการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลง พอมาถึงชาวราศีกันย์แล้วเนี่ยตัวคุณเองได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ ไพ่ King of Pentacles เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยอยากได้ไพ่ใบนี้มาก เป็นไพ่ใบแรก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่ใบนี้มันเป็นพื้นฐานดวงของเจ้าชะตา คือขึ้นมาปุ๊บคือคุณรวยนะ ชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำมาค้าขาย ในเรื่องของการหยิบจับอะไรมันก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของความหวังที่เราจะเป็นเศรษฐี ความหวังที่เราจะมีเงินมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว ความหวังที่จะที่ตัวเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าพลิกฟื้นชะตานะคะ จากพ่อค้าธรรมดากลายเป็นเศรษฐี จากแม่ค้าธรรมดานะคะ เป็นถึงคุณหญิงคุณนายนะคะ เพราะว่าเรามีเงินมากขึ้น หรือว่าการที่เราเนี่ย อาจจะมีไอเดียบรรเจิด มีการจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์ เอาเรื่องของการเงินการทองเป็นหลักจนประสบความสำเร็จนะคะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็น King Midas นะคะ ที่กษัตริย์พ่อค้าที่ร่ำรวยมากๆ คนหนึ่งเลยแห่ง เมซิโดเนียนะคะไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินบ้างนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเป็นคนเศรษฐเขาเป็นมหาเศรษฐีนะคะเพราะฉะนั้นหากใครก็ตามไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่หลับอยู่นิ่งอยู่ยืนอยู่เฉยๆคิดอะไรก็ตามถึงคราวแล้วที่ชาวราศีกันย์คุณจะตื่นขึ้นมานะคะเพื่อที่จะมารับนะคะเปิดดวงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะพลิกฟื้นตัวเองนะคะจากที่เราไม่เคยมีอะไรจากที่เราไม่เคยได้อะไรจากที่เราเคยสูญเสียเคยสิ้นหวังเคยหมดหวังคราวนี้ถึงคราวคุณแล้วถึงคราวที่คุณจะเป็นไมดัสแล้วนะคะถึงคราวที่คุณ จะเจอคนที่เขา แม้กระทั่งคนที่เขามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่ <coughs> คอยช่วยเหลือชาวราศีกันย์ตลอดคุณจะเจอคนคนนี้หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะได้นะคะ เมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชเมล็ดข้าวตัวนี้มาเพื่อที่จะหว่านเป็นแบบว่าเป็นท้องคลังเป็นทรัพย์สมบัติ ที่คุณจะได้รับหรืออะไรก็ตามที่มันเคยสูญหายที่มันเคยไม่ดีนะคะคุณจะได้กลับมาคุณจะได้สิ่งดีๆกลับมาคุณจะได้ของรักของหวงคุณกลับมานะคะไม่ว่าอะไรก็ตามตอนนี้นะคะชาวราศีกันย์ดวงของคุณกำลังขึ้น นะคะพอขึ้นปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าปังปุริเยมากนะคะเป็นราชาแห่งการค้าค้าขายอะไรก็ร่ำรวยชาวราศีกันย์หรือบางคนมีผู้ใหญ่สนับสนุนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหากคุณกำลังอยู่ในจุดที่จุดอับอยู่ในจุดที่ไม่รู้ว่านะคะเรือแล่นไปกลางแม่น้ำและไม่รู้จะหันหัวเรือไปทางไหนคุณจะเจอฝั่งคุณจะเจอเป้าหมายคุณจะเจอสิ่งที่นำทางชีวิตของคุณไปในทางที่ดีนะคะคุณจะเจอคนที่เขาพยุงคุณออกมาจากจุดที่แย่นะคะนั่นหมายความว่าชาวราศีกันย์คะถึงคราวแล้วที่คุณจะเขาเรียกว่าลืมตาอ้าปากได้มีชีวิตที่ดีได้นะคะขอให้คุณได้ เงินพันล้านร้อยล้านนะคะสิบล้านร้อยล้านพันล้านดั่งไพ่ใบนี้นะคะอย่างไพ่นะคะราชาถือเหรียญตรงนี้หรือบางคนนะคะต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมีเกณฑ์ได้บ้านมีเกณฑ์ได้รถหากคุณกำลังดูในเรื่องของการยื่นสินเชื่อดูบ้านใหม่ดูรถใหม่คุณมีเกณฑ์ได้นะคะคุณจะมีพาหนะมาอีกหนึ่งอย่างหรือคุณจะได้ทรัพย์สินขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างในชีวิตของคุณชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานกระทันหันบางคน จู่ๆนะคะในที่ทำงานของคุณเองนี่แหละอาจจะมีคนถูกปลดฟ้าผ่าหรือว่าอาจจะมีคนลาออกอย่างกระทันหันและตัวคุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะบริษัทของคุณเจ้านายของคุณผู้บังคับบัญชาของคุณปรับเลื่อนขึ้นขึ้นไปนะคะไปอยู่จุดที่คุณมองว่า ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะคุณได้เลื่อนขั้นบางคนได้ปรับถึงเป็น ซี ซี ใหญ่ระดับ ซี สิบเอ็ด หรือบางคนได้เป็น ซี เก้า ซี สิบ สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะมีการได้ปรับฐานตัวเองนะคะดีขึ้นดีทั้งในเรื่องของตำแหน่งการงานดีทั้งในเรื่องของตำแหน่งเงินและทองมีคนสนับสนุนมีคนดูแลมีคนเป็นเจ้าภาพให้กับคุณทุกๆอย่างให้คุณผ่านไปโดยง่ายมีงานที่มั่นคงหรือบางคนเป็นถึงเจ้าของกิจการเล็กๆอันนึงก็สามารถ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเขาเรียกว่า พยุงตัวเองจากกิจการเล็กๆมาเป็นถึงระดับกิจการใหญ่โตได้ขยับขยายไปเรื่อยๆนะคะบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการขยับขยายธุรกิจอาจจะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าเริ่มต้นชีวิตในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจตัวเองคุณมีเกณฑ์การขยับขยายมีเงินเข้ามามีคนสนับสนุนมีคนคอยดูแลมีคู่ค้ายิ่งใครทำงานทางด้านการขนส่งยิ่งใครทำงานทางด้านเอกสารต่างๆต้องบอกว่ามีการรุ่งนะคะคุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาคอย support หรือมีคู่ค้าคู่ธุรกิจที่ดีมีคนที่ดีเข้ามาสนับสนุนนะคะแต่ว่าคุณอย่าใจร้อนนะถ้าเมื่อไหร่คุณใจร้อนเนี่ยคุณรีบ พลีพลามหรือว่าคุณรีบทำอะไรแบบรุกๆโดยไม่มีไม่มีสติยับยั้งสติตัวเองไม่ได้คุณอาจจะล่มได้นะเพราะว่ามันยังมีไพ่ตัวนี้ยิงคุณอยู่ เล็งคุณอยู่นะคะอย่างไพ่แปดดาบอย่างไพ่สามดาบตรงนี้มันเล็งตัวคุณอยู่นะคะตรงทั้งขึ้นทั้งลงเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ตัดสินใจจะเดินหน้าจะถอยหลังหรือจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องไปไปด้วยสตินะคะที่ดีเพราะฉะนั้นเราลองดูว่าอันไหนที่เราพอทำแล้วก็เราสามารถที่จะเตรียมตัวได้ก่อนนะคะเราก็ลองดูนะคะพูดถึงในเรื่องของการงานค่ะเพื่อนๆนะคะในเรื่องของการงานผู้อ่านมองว่าชาวราศีกันหากใครเคยผิดหวังในเรื่องของการหางานหากใครเคยผิดหวังในเรื่องของการตกงานมาก่อนตัวคุณเองมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงได้งานนะคะแล้วก็อาจจะได้ตำแหน่งงานที่ดีด้วยอาจจะได้เงินเดือนที่ดีดีกว่าที่เก่าหรือบางคนอาจจะฟลุกฟลุกแบบว่าเอออาจจะตกกระไดพลอยโจรนะคะแบบว่าบางทีเราเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้แล้วด้วยซ้ำตำแหน่งนี้นะคะจู่ๆคนนั้นเปลี่ยนใจนะคะเผลอๆแบบว่าไปได้งานที่อื่นก่อนไม่ได้รับปากรับคำเขาก็เลยเหมือนเอาคุณขึ้นมา โอเครับคนนี้แหละโปรไฟล์คุณได้อะไรคุณได้ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกันไม่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนะคะคุณมีความเหมาะสมแต่เผอิญคุณอาจจะเจอคู่แข่งที่เหนือกว่านะคะมาเยอะกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีเจอคนที่แบบเขาไปใต้โต๊ะกับคนข้างๆแล้วก็ตัวคุณเองเหมือนกับว่าอาจจะเขาเรียกว่า เห็นตรงจนเกินไปไม่ใต้โต๊ะกับใครนะคะใช้ความสามารถอย่างเดียวเลยนะคะใช้ วิชาชีพโปรไฟล์อย่างเดียวเลยแต่คุณอาจจะเจอคนไปใต้โต๊ะด้วยคุณเลยอาจจะแพ้แต่คราวนี้คุณมาเหนือเมฆนะคุณได้คุณได้สิ่งที่คุณได้หรือบางคนอาจจะ ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการรัฐวิสาหกิจนะคะมีราชการผู้อ่านมองว่าตัวคุณได้มีการปรับเลื่อนขึ้นตำแหน่งนะคะไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าหรือมีการเดินทางไปรับตำแหน่งงานใหม่ๆไม่รู้นะถ้าใครอยู่ตำแหน่งที่ที่อยู่ระดับแบบ เป็นราชการเป็นรัฐวิสาหกิจคุณมีเองคุณมีเกณฑ์ได้ได้รับตำแหน่งที่ดีนะได้ตำแหน่งงานที่ดีเลยหรือบางคนมองงานใหม่มีเกณฑ์ได้งานใหม่มีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่า อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานไปเลยนะคะย้ายที่อยู่ไปด้วยก็ได้นะคะก็เป็นไปได้สูงเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าท้อค่ะปีใหม่นะคะปีศักราชใหม่นะคะปีสองพันยี่สิบสองหรือพุทธศักราชใหม่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเอ้ยหกสิบห้าของคุณนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกันคุณพร้อมและพร้อมที่จะเดินหน้าเดินเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่นะคะลุยงานนะคะลุยในเรื่องของธุรกิจลุยในเรื่องของการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะลุยในเรื่องของการงานดวงของคุณโดดเด่นมากๆนะคะโดยเฉพาะมา <coughs> นะคะในเรื่องของอนาคต ตัวคุณเองนะคะการ การที่คุณจะเปิดธุรกิจใหม่ๆคุณก็ต้องดูในเรื่องสัญญาให้ดีๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าของคุณเนี่ยมีในเรื่องราวของการทำสัญญานะ ในเรื่องของธุรกิจของคุณงานของคุณ ก่อนที่คุณจะไปเซ็นสัญญาตกปากรับคำกับใครคุณต้องดูให้ดีว่าสัญญานั้นนะคะเราได้เปรียบเราเสียเปรียบอะไรใครอยู่หรือเปล่าหรือในนั้นมันมีอะไรนัยยะสำคัญที่เราอ่านข้ามเพราะฉะนั้นทุกตัวหนังสือทุกตัวอักษรนะคะเป็นสิ่งสำคัญเราห้ามอ่านข้ามเล็กแค่ไหนเยอะแค่ไหนเราก็ต้องอ่านให้ละเอียดหรือเป็นไปได้นะคะนำกลับมาอ่านที่บ้านหรือปรึกษาทนายความที่เรารู้จักหรือปรึกษาเพื่อนนะที่เราเคยทำที่เขาเคยทำธุรกิจมานะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์การขึ้นลงขึ้นศาลอาจจะเจอปัญหาอาจจะเจอในสิ่งที่ที่มันแบบว่าไม่ค่อยยุติธรรมกับตัวคุณนะคะต้องบอกว่าตัวคุณเป็นคนตรงๆเนาะคุณก็ต้องการอะไรที่มันแฟร์เพราะฉะนั้นก็ตรวจเช็คให้ดีๆนะคะหรือว่าเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาแล้วอาจจะทำให้ชาวราศีกันนะคะในเดือนมกราคมเนี่ยคุณรู้สึกแย่ต้องบอกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะเจอคนที่เขาเก่งมีความสามารถเข้ามาช่วยเหลือแต่ต้องใจเย็นๆใช้สติรอบคอบนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะในเรื่องของการงานเนาะเรื่องธุรกิจไม่ต้องห่วงเลยสำหรับชาวราศีกัน แต่หากใครมองว่า คุณกำลังจะทำธุรกิจอะไรนะคะผู้อ่านแนะนำในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านเอ่อเขาเรียกว่าการสื่อสารการคมนาคมนะการเดินทางหรือขนส่งได้เช่นกันนะคะหรือเรื่องราวของการที่เป็นพวก บี ทู บี Business to Business หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นการสื่อสารระหว่างการทำงานร่วมกันการติดต่อการ coordinate การการประสานงานต่างๆนะคะคุณไปได้ดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางนะคะหรือว่าเกี่ยวกับพวกรถยนต์พาหนะต่างๆนะคะหากคุณมองในเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งวิศวกรนะ วิศวกรออกแบบนะคะเป็นได้วิศวกรวิศวกรออกแบบมัณฑนากรนะคะหรือการตกแต่งภายในนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงความสามารถพิเศษนะคะอันนี้คุณก็ทำได้ทำแล้วรุ่งด้วยนะเนี่ยเป็นเศรษฐีได้เลยในอนาคตนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในเรื่องของการงานการเงินนะคะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกันนะคะสุขภาพเนี่ยผู้อ่านก็ยังมีเรื่องเป็นห่วง ไพ่แปดดาบนะคะในเรื่องความวุ่นวายนะคะหรือในเรื่องของเขาเรียกว่าอาจใครบางคนอาจจะมีการเจ็บตรงใต้ซี่โครงนะคะใต้หัวใจอาจจะต้องไปพบหมอไปเอ็กซเรย์ปอดหรือไปเอ็กซเรย์หัวใจนะคะตรวจเลือดนะคะตรวจเลือดดูหน่อยนะคะค่าน้ำตาลในเลือดเราหรือว่าอาจไปตรวจฉี่ก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีสามดาบอยู่แล้วก็มันมีไพ่แปดดาบอยู่อาจจะรู้สึกเหมือนว่ากระวนกระวายนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็อาจจะมีความเครียดมันเหมือนแบบ ปัญหาต่างๆนานามันอาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพเราด้วยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตเรานะคะมันทำให้เราเครียดฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลาดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆโดยเฉพาะเรื่องการเงินมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยคือเราจะต้องแบบว่าจัดแจงตัวเองบริหารการเงินตัวเองให้รอบคอบนะคะปีหน้าแล้วนะคะเราลองดูว่าถ้าเราสามารถเขียนแผนชีวิตของเราได้ตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยเราจะเริ่มทำอะไรเริ่มเก็บเงินตั้งแต่เมื่อไหร่แบ่งเงินออกเป็นยังไงสะสมเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆชาวราศีกันลองดูนะคะก็เป็นแนวทางแบบทางหนึ่งที่ผู้อ่านก็ค่อนข้างที่จะทำมาแล้วค่อนข้างได้ผลนะคะในการจัดแจงเงินเป็นสี่ด้านแล้วก็ในเรื่องราวของการ เริ่มต้นเขียนแผนภูมิชีวิตตัวเองนะคะ เป้าหมายนะคะ จากอายุนี้ไปสู่อายุนี้เราต้องการอะไรและเราทำได้ไหมนะคะ หรือมีการให้อภัยตัวเองในการที่จะโอเคยืดยืดอ่าเขาเรียกว่า extend ในเรื่องราวต่างๆไปอีกได้อีกหรือเปล่า ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของจังหวะของความรักกันบ้างนะคะ ผู้อ่านมองว่าเรื่องราวความรัก เอ๊ะ ก่อนข้ามไปความรักเรามาดูเรื่องโชคลาภดีกว่าค่ะเพื่อนๆ โชคลาภเนี้ยนะคะ จริงๆเนี่ยไพ่ราชาถือถือเหรียญนะ มันจริงๆโชคลาภมันก็มาจากธุรกิจการเงินคู่ค้าคู่ธุรกิจนะ หรือมาจากการค้าขายของชาวราศีกันย์ หากใครทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะ โดยเฉพาะที่ไม่ที่ไม่ถึงกับเกี่ยวข้องกับที่ดินมาก แต่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านคอนโดนะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการประมูลอะไรต่างๆนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะชนะประมูล มีเกณฑ์ที่คุณจะ ไพ่ล่วงเรื่อยเลยอะ่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะชนะประมูล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขายทรัพย์สินได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะขายบ้านได้และได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ บางคนอาจจะขายบ้านได้หลังสี่ล้านห้าล้าน บางคนอาจจะขาย รถได้นะคะ ในระดับประมาณระดับสิบล้านก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะต้องการเปลี่ยนรถใหม่อยากขายคันนี้แล้วนะ เพื่อไปเอารถคันใหม่ก็มีเกณฑ์ได้เช่นกันบางคนนะคะ มองในเรื่องราวของโชคลาภ เอ๊ะ เราจะมีโชคได้ซื้อบ้านกับเขาไหมปีหน้านะคะ ต้องบอกว่ามาแรงมาก ชาวราศีกันย์หากคุณมองเรื่องบ้าน คุณสามารถซื้อได้เลยนะคะ สี่ล้านถึงห้าถึงสิบล้านได้เลยนะ ระดับไพ่ King of Pentacles ตรงนี้ค่ะ Ten of Wands นะคะ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีความตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้นะคะ สิบไม้เท้าบ่งบอกถึงความสำเร็จ สิบไม้เท้าบ่งบอกถึงชัยชนะ สิบไม้เท้าบ่งบอกถึงความก้าวหน้าความมั่นคงในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ ชีวิตของคุณ คุณมีความประสบความสำเร็จและก้าวหน้าโชคลาภจะมาจากการที่คุณบากบั่น โชคลาภจะมาจากการที่คุณนะคะ เหมือนกับว่าคอยพยายามและสั่งสมมาเรื่อยๆ ไพ่ The Fool ค่ะ นี่คืออิสระชีวิต อิสระทางด้านการเงิน อิสระทางด้านการเวลานะคะ โชคลาภสิ่งเหล่านี้จะให้อิสระแก่คุณนะคะ ถ้าคุณมองในเรื่องราวของการซื้อบ้านเพื่อ ปล่อยเช่า ซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่า เอาเอาทรัพย์สินที่เราได้มานะคะ จากที่มันเป็นหนี้สินเอามาเป็นทรัพย์สิน คุณจะมีเงินยิ่งๆขึ้นไป แต่ว่าถ้าคุณซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อเอ่อคอนโดมาใช้เอง คุณอาจจะต้องมีหนี้ยาวหน่อย แต่ก็มีทรัพย์สินนะคะ แต่ว่าลองดูว่าถ้าใครชอบ invest มาในเรื่องนี้นะคะ Six of Swords อย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ตรงนี้บ่งบอกว่าถ้าเป็นเป็นไปได้ปีหน้าคุณลองดูนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าระยะเวลาช่วงที่คุณกำลังคิด หรือว่าวางแผนในการที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยค่ะ มันเป็นไปได้สูงมาก ชีวิตของคุณจะมีอิสระมากเลยนะคะ หากคุณสามารถที่จะซื้อและปล่อย เขาเรียกว่าปล่อยอะไร ปล่อยตัวเอง ปล่อยในการที่แบบว่าปล่อยเช่า ปล่อยขายต่อ ไพ่ The Sun มานะคะ Ace of Pentacles นี่คือ ผู้อ่านไม่เปิดแล้วค่ะสำหรับโชคลาภ นะคะ นี่คือทรัพย์สินความสุขนะคะ สมบัติมรดกนะคะ นั่นหมายความว่าทรัพย์สินที่คุณจะได้มามรดกที่คุณจะได้มานะคะลาภเงินทองคุณจะได้มา มันจะกลายเป็นเขาเรียกมรดกของชีวิตของคุณ มรดกของลูกหลาน มรดกของชีวิตของคุณในอนาคตข้างหน้ากับคนรักของคุณก็เป็นไปได้ The Sun นี่คือความสำเร็จ Ace of Pentacles นี่คือโชคลาภนะคะ คุณจะได้มาง่ายๆค่ะเพื่อนๆปีหน้าชาวราศีกันย์ ผู้อ่านนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์ในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองขอมาขอให้มาเยอะๆนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวนะการงานการเงินโชคลาภนะคะสำหรับชาวราศีกันย์สุขภาพพูดไปแล้วเนาะต้องระวังในเรื่องของหัวใจในเรื่องของลิ้นปี่ข้างล่างในเรื่องของการตรวจ ตรวจเลือดในการ ดูค่าของน้ำตาลนะคะ ความดันของเรานะต้องระวังนิดนึงนะ เก็บเงินนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้เสียเงิน แต่ถ้าเสียเงินและเป็นทรัพย์สินผู้อ่านก็แนะนำเสียไปเถอะค่ะ เราได้ทรัพย์สินมาเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความรักนะคะ พอเรามาดูเรื่องราวของความรักค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับใครโสดผู้อ่านขอแสดงความดีใจด้วย คุณกำลังเจอสายเปย์คุณกำลังจะเจอเศรษฐี คุณกำลังจะเจอคนรวย คุณกำลังจะเจอผู้หญิงที่เขามีสถานะทางการเงินที่ดี คุณกำลังเจอผู้หญิงที่เขาทำงานทางด้านการบัญชี แล้วก็จัดแจงการเงินที่ดี เขาจะมาช่วยชาวราศีกันย์ในการดูแลเรื่องการเงินการทองหรือชักชวนชาวชาวราศีกันย์นะคะมีเงินมีทองในอนาคตหากคุณเป็นผู้หญิง คุณจะเจอผู้ชายที่เขาเป็นสายเปย์ที่เขาเข้ามาเขาเรียกว่าเปลี่ยนชะตาชาวราศีกันย์ให้เป็นเศรษฐินีโดยดั่งหวังนะคะ เพราะว่าไพ่ King of Pentacles แล้วก็ Six of Coin หรือ Six of Pentacles ตรงนี้มาติดตัวเจ้าชะตาเลยบางคนอาจจะได้เป็นได้เจ้าของคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นหัวหน้าของคุณเอง หรือเป็นเจ้านายของคุณเอง หรือเป็นเขาเรียกว่าคุณอาจจะทำงานด้านเลขา คุณอาจจะทำงานทางด้านธุรการ คุณอาจจะทำงานทางด้านการบัญชี คุณอาจจะทำงานทางด้านเป็นผู้ช่วยต่างๆ และไปถูกใจนะคะ คนคนนี้ คนคนนี้เห็นคุณทำงานเก่ง เห็นคุณมีความไม่ย่อท้อ เห็นคุณได้ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทุกปี เขารู้สึกถูกใจ รู้สึกชอบพอ หรือเขามองเห็นอนาคตว่าชาวราศีกันย์เนี่ย ไม่ได้นั่งเป็นคนนั่งงอมืองอเท้านะ ในการที่จะใช้ชีวิต คุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินต่างๆ นานาสร้างความสำเร็จตัวเอง เขาก็เลยอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากเข้ามาสนับสนุนนะคะ โดยเฉพาะคนโสดผู้อ่านรู้สึกมีความประทับใจในเรื่องราวเรื่องนี้ เพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเหมือนตัวคุณเองเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะ พอคุณได้เจอคนที่เขาแบบว่ามีมีเขาเรียกว่ามีสถานะที่ดีกว่า คนคนนี้เขาเลยเหมือนว่าถูกชะตาชาวราศีกันย์ เขาจะเข้ามาช่วยอ่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม เป็นหนึ่งในที่ทำงานเกี่ยวกับคุณที่เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้างาน เป็น คนที่เขาประสานงานกับคุณ หรือเป็นองค์กรอื่นที่เขาเข้ามาร่วม business ร่วมธุรกิจกับองค์กรของคุณ เขาเจอคุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเขามีเกณฑ์ที่จะ support สนับสนุนเข้ามาเกื้อกูลนะคะ บางคนค่อนข้างไวมากนะคะ ปกตกปากรับคำคบหาดูใจกันเลยโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องรอเวลา บางคนถ้าพูดตามตรงแบบ สิบแปด บวก คืออยู่ด้วยกันเลยนะคะ ตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลย รู้สึกถูกใจ รู้สึกชอบ รู้สึกว่าอยู่คนนี้แล้ว รู้สึกว่าอนาคตของเรา มันจะรุ่งและมีความมั่นคง และต้องบอกว่าชาวราศีกันย์คุณทั้งคู่นะกับคนรักของคุณผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่ามองไปถึงอนาคตในการทำธุรกิจเดินทางร่วมกันหรือว่าวางแผนอนาคตไปจดทะเบียนนะคะหรือบางคนได้เจอชาวต่างชาตินะเป็นคนชาวต่างชาติหรือบางคนอาจจะเป็นคนไทย คนไทยหรือคนเอเชียนี่แหละที่ไปเติบโตอยู่ที่ต่างประเทศไปเติบโตที่ที่ยุโรปอเมริกาอะไรก็ได้คุณมีเกณฑ์ได้เจอชาวต่างชาติหรือบางคนต้องบอกว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวเยอรมันอิตาลีหรือเปล่าเนี่ยไพ่ไพ่ตรงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ได้เจอเหมือนกันนะคะเป็นชาวต่างชาตินะคะบางคนผู้อ่านมองว่าเป็นมีเกณฑ์มาจากการสื่อสื่อออนไลน์นะคะบางคนได้เจอกันนะคะหรือบางคนถ้าพูดง่ายๆผู้อ่านเคยเห็นหลายท่านว่าพอจะถามได้ไหมมาจากโลโก้สีแดงหรือเปล่าเป็นไปได้ถ้าใครโลโก้สีแดงก็คงจะไม่พ้น Tinder เนาะนะคะไพ่ใบนี้ แต่อย่าลืมว่าโลโก้แบบนี้ถ้ามีไพ่ปักอยู่นะคะนั่นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นการที่เราจะพิชิตใจใครการที่เราจะได้พูดคุยใครมันก็ขึ้นอยู่กับนะคะหนึ่งว่านะคะความจริงใจที่เรามีหรือว่าการที่เราพูดคุยแบบมีเหตุและผลนะคะบางครั้งการพบเจอกันบนโลกออนไลน์มันมีหลากหลายแบบมันมีหลากหลายสถานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังแล้วก็เป็นการให้เกียรติกันและกันแล้วก็การที่เราจะเพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้ตัวเราเองเราก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณแล้วก็เขาเรียกว่าระวังตัวเราเองอยู่เสมอรักตัวเราเองให้มากที่สุดยังไงซะชาวราศีกันย์คุณก็ต้องเจอคนที่เขาเป็นสายเปย์คนที่เขาบางทีจู่ๆอาจจะเดินทางมาหาเลยนะภายในสองเดือนนี้นะคะปุบปับเลยเนี่ยนะคะไม่เกินกุมภามีเกณฑ์อาจจะเจอนะคะหรือมีเกณฑ์อาจจะเขาเรียกว่า แต่ว่าถ้าใครมาแล้วเหมือนแบบจะแต่งงานเลยผู้อ่านยังไม่แนะนำนะเพราะว่ามันยังไม่ไม่ถึงเวลาก็ลองคบหาดูใจกันก่อนนะคะรอจังหวะเวลาสักประมาณสักเดือนมีนาไปนะคะผู้อ่านมองว่าประมาณสักเดือนมีนาไม่เกินพฤษภานะคะค่อยทำเรื่องถ้าใครรู้สึกว่าชอบคอชอบพอถูกใจใครจริงๆว่าเอออยากอยากคบคนนี้อยากไปหาเขาที่ต่างประเทศหรือเขาจะทำวีซ่าให้เรารอจังหวะนิดนึงนะคะประมาณสักมีนาเมษาตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศอยู่นะคะตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้ไปเยี่ยมคนรักหรือเจอคนที่เราถูกใจนี่แหละนะคะเขาจะคอยดูแล support เราในเรื่องของวีซ่าการอยู่อาศัยแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้นะคะส่งค่ารางวัลต่างๆนะคะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากชาวจากคนรักของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันอันนี้สำหรับคนโสดเนาะผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้เจอทีนี้คนคนนี้นะคะเรามาดูกันว่าไพ่ร่วงค่ะเมื่อกี้จับแล้วแป๊บหนึ่ง ร่วงมาสองใบ Three of Three of Cups นะคะแล้วก็ Seven of Cups นะคะคุณกำลังเจอคนที่เขามาหลงเสน่ห์หรือตัวคุณเองอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครนะคะสิบดาบตรงนี้ต้องบอกว่าคุณรู้สึกหลงรักเขามากเหลือเกินนั่งเฝ้าความรักคุณอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครก็เป็นไปได้นะคะ สามถ้วยเจ็ดถ้วยนะคะต้องบอกว่า Twin Flame มาแล้วนะคะสิบ สิบดาบตรงนี้บ่งบอกถึงตัวคุณเองรู้สึกว่ารักคนนี้มากลุกไม่ขึ้นเลยมองใครไม่ได้อีกแล้วนะคะรู้สึกรักเขามากนะคะความมุ่งหวังของคุณและเขาสิบเหรียญเป็นดวงคู่สมพงษ์พอๆกันกับไพ่ King of Pentacles ตรงนี้เลยนะคะสิบเหรียญเอามาวางไว้ใกล้กันนะคะขยับตรงนี้มานิดนึง สิบเหรียญกับราชาเหรียญค่ะ ชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคม ชีวิตของคุณคุณกำลังจะเจอคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐี หรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีเขาเรียกว่ามีความเพียบพร้อมในเรื่องของการเงิน มีความเพียบพร้อมในเรื่องของทรัพย์สิน เป็นคนที่เก่งกว่าคุณ เป็นคนที่มีอำนาจและบารมี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย คุณจะเจอคนที่เขาดีมากๆ คนที่เขามาสนับสนุนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ชีวิตดีมากๆเลยค่ะสำหรับชาวคนโสดนะ ราศีกันย์ดวงเปิดคู่มาค่ะ คนรักคนถูกใจ แต่เพื่อนๆไม่ต้องไปมองว่าเอ๊ะใช่คู่แท้ไหมนะคะ บางทีคู่แท้ค่อนข้างดูยาก ดูยากจริงๆ ไม่รู้ว่านะคะ คนในอนาคตหรือคนในปัจจุบันเราตรงนี้จะส่งผลในอนาคตแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้านนะคะ ที่เรามีเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นดูแลรักษาจิตใจกันไปนะคะ เพื่อนอันนี้ก็ดีใจด้วยสำหรับคนโสด ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของคนรักกันบ้าง ซึ่ง ผู้อ่านดูสังเกตดูจากไพ่แล้วเนี่ยนะคะ ไพ่ความรักไม่ชัดเจนมันก็ยังคงมีอยู่นะ เพราะว่ามีทั้งสามดาบนะคะ มีสามดาบ มีเอ่อแปดดาบนะคะ มีห้าถ้วยตรงนี้นะคะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ สามดาบตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าชาวราศีกันเองตัวคุณเองเนี่ยน่าจะเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าเรากลายเป็นมือที่สามของใครหรือเปล่า หรือคนรักของคุณเนี่ยมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือระหว่างความรักชาวราศีกันเนี่ยมีคนอื่นมีคนที่สามเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะมองในเรื่องราวของการอยากออกจากจุดเดิมนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจคุณอาจจะเดินออกมาแล้วบางคนนะคะ มันก็มีสองกรณีบางคนอาจจะเดินจากจุดนั้นมาแล้วแหละ จุดที่เคยผ่านคำว่าความรักไม่ชัดเจนน่ะเดินออกมาแล้ว แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ move on สักทีว่าไพ่ห้าถ้วยตรงนี้นะคะกับไพ่แปดดาบนะคะเพื่อนๆเหมือนความรู้สึกว่าชาวราศีกันเนี่ยยังยังคิดถึงนะคะ ยังรู้สึกมีความรักความผูกพันกับคนเก่าๆ ไม่สามารถที่จะ move on ได้เหมือนแบบรู้สึกเหมือนว่าหัวใจยังเจ็บช้ำแล้วช้ำเล่านะคะ เหมือนว่าไม่สามารถที่จะมอง มองหาใครได้อีกเลย ไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะ ผู้อ่านเชื่อว่านะคะ อีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ คุณรอจังหวะนิดนึงนะคะ ในช่วงของจังหวะเดือนนี้ประมาณสักเดือนธันวามกราคุณอาจจะรู้สึกเหงา คุณอาจจะรู้สึกท้อ เพราะว่ามันอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ อดทนอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยประมาณสักช่วง อ่า เขาเรียกว่าเมษา เมษาเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ สังเกตจากไพ่สามใบเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ช่วงครึ่งปีหลังของคุณไปแล้วนะ หากมองในเรื่องราวของแบบครึ่งปีหลังเนาะ ไม่จำเป็นต้องมองแค่เดือนมกราหรือไตรมาสสุดท้ายของมกราก็ว่าได้ ตัวคุณเองมีเกณฑ์จะได้เจอคนมาดามใจ ตัวคุณเองจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าตัวคุณเองคิดว่า เอ๊ะ ฉันสามารถเดินออกมาจากจุดนั้นได้ด้วยเหรอ นะคะ ต้องบอกว่าเดินออกมาได้ แล้วคุณจะทำมันสำเร็จด้วยนะ คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามา ดูแล เอ๊ะ ไพ่อันนี้สับแล้วก็ยังออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบเหรียญ ผู้อ่านมองว่าขอเวลาให้ชาวราศีกันนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาดูแลจิตใจของคุณ แล้วก็จะเจอคนที่เขามีความจริงใจ มีความเขาเรียกว่า มีความจริงจังในชีวิต เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบสุดท้ายเป็น Justice เป็นไพ่ของความยุติธรรม เป็นไพ่เหมือนกับว่าชาวราศีกันเองเนี่ย อันไหนที่มันไม่ยุติธรรมต่อคุณ อันไหนที่มันไม่ยุติธรรมต่อชีวิต คุณยอมเดินออกมา คุณยอมเจ็บปวด คุณยอมเสียความรู้สึกเสียใจ แต่จะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี อันนี้คือคือชาวราศีกันธาตุดินนะคะ ผู้อ่านมองว่านิสัยของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างน่านับถือ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เขามีความจริงใจ และมีความคิดเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ไม่ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ไม่ต้องเป็นมอง ไม่ต้องไปมองในเรื่องราวของที่จะทำให้จิตใจเราเจ็บช้ำนะคะ เดินหน้าหาความสุขให้ตัวเองค่ะเพื่อนๆและชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year เนี่ยค่ะ ปีหน้าปีปีหน้าปุ๊บนะคะ ปีใหม่เลยหรือมกราเลยเนี่ย The Wheel of the Year เกิดขึ้นหรือ Wheel of Fortune เกิดขึ้นเตรียมเดินหน้าใส่เกียร์เลยค่ะ ชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินชีวิตครอบครัวของคุณกำลังปังชาวราศีกัน อย่าปิดโอกาสตัวเอง อย่าย่อท้อนะคะ เตรียมรับคนที่เขาจะเข้ามาสนับสนุนเตรียมรับคนที่เขาจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ แค่คุณอยู่เฉยๆก็พอนะคะ และทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบ ตั้งใจอย่าย่อท้อและตัวคุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาประสิทธิ์ประสาทให้คุณเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ทุกอย่างโดดเด่นหมดเลยไพ่ King of Wands นะคะ ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ นะคะเขามีเขาเรียกว่ามีพลังวิเศษ มีอำนาจวิเศษ มีบารมี เขาจะช่วยเหลือชาวราศีกัน ให้พ้นจากอันตราย ให้พ้นจากสิ่งเลวร้าย ให้เดินออกจากสิ่งแย่ๆนะคะ คุณเตรียมเทเขาเรียกว่าเตรียมเทคนที่เขาเคยเทคุณมาได้เลยนะคะ Five of Cups หรือคะเหมือนไพ่ใบนี้ คุณเตรียมเทได้เลย อย่าลืมว่านะคะสองถ้วยยังมีนะคะ ถึงสามถ้วยจะล้มไปแล้วสองถ้วยยังมี เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยค่ะ หันหลังให้กับถ้วยที่ล้มได้เลย แล้วก็หันหน้ากับคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้คนรักที่ดีนะคะ ไม่ต้องไปเขาเรียกไม่ต้องไปเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ปล่อยวางค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนรักที่นะคะ มีความไม่ชัดเจนนะคะ ที่คุณกำลังจะผ่านมันไปได้สำหรับในเรื่องราวของคนที่มีคู่ผู้อ่านมองว่าหากคุณใจร้อนนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะกัน การเบาะแว้ง การขึ้นลงขึ้นศาลเหมือนแบบโน่นนี่นั่นนะคะ ผู้อ่านมองว่าต้องใจเย็นๆนะในอนาคตนะ เพราะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ย เออไพ่สามดาบตรงนี้ค่ะ มันตีคู่มากับไพ่สี่ไม้เท้า ในอนาคตคุณมีเกณฑ์อาจมีปากเสียงกันนะคะ ในเรื่องราวต่างๆ แต่ถ้าคุณใจเย็นไพ่ใบนี้จะไม่ จะไม่มีผลอะไรเลยกับคุณ เพราะว่าตัวของคุณยังมีไพ่แปดไม้เท้า แล้วก็ไพ่ King of Pentacles ตรงนี้สนับสนุนคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีไพ่ Chariot กับ Justice ตรงนี้ที่เป็นไพ่คุณ เพราะฉะนั้นหากคุณใจเย็นคุณแก้ปัญหานะคะ คุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยกันไปได้ และคุณจะแก้ไขปัญหาด้วยกันไปได้นะคะ คุณทั้งคู่คนรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าได้ร่วมธุรกิจเปิดธุรกิจร่วมกัน หรือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วหาก อ่าเขาเรียกว่าหากไม่มีปัญหากันนะช่วยกันทำมาหากินหรือว่าเขาเรียกว่าช่วยกันมองในเรื่องของการคิดหาไอเดียในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะยิ่งใครมองในเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องร้านอาหารขายของมึนเมาหรือเขาเรียกว่าทำร้านอาหารคาเฟ่ที่ช่วงสักตะวันตกดินไปแล้วช่วงโพลเพลตัวคุณเองมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะสำหรับคนที่มีคู่รักนะคะสำหรับคนเนี้ยเนี่ยคุณได้เนี่ยเก้าถ้วยเนี่ยงานบริการร้านอาหารได้เลย Temperance เนี่ยเนี่ยค่ะ คุณจะได้เจอถ้าคุณทำได้นะต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวราศีกันย์คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะต้องบอกว่าเป็นไปได้สูงมากๆนะคะลองดูถ้าถ้าคนที่มีคู่ครองมีความเขาเรียกว่ามีความทุกข์ใจกันอยู่คุยกันไม่ได้อะไรไม่ได้ให้จังหวะและให้เวลากันนิดนึงรอเคลียร์ปัญหานะคะรอเคลียร์ปัญหาอย่าหันหลังให้กันพยายามคุยกันและปรับความเข้าใจตัวคุณเองถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นดวงคู่สมพงษ์นะนะคะลองดูค่ะมันสามารถพัฒนาไปอีกได้อีกเลยค่ะ Six of Wands ความก้าวหน้าในเรื่องของการงานต่างๆธุรกิจที่เป็นไปด้วยกันห้าไม้เท้านะคะปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะได้รับแก้ไขมันจะถูกแก้ไขโดยคุณทั้งคู่แล้วก็ครอบครัวและคุณจะสำเร็จนะคะผู้อ่านไม่ขอเปิดต่อนี่คือ Ace of Wands นี่คือความสำเร็จนะคะระหว่างคู่ของคุณนะคะช่วยกันแก้ไขช่วยเป็นกำลังใจให้กันจับมือด้วยกันนะคะผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ปีหน้านะคะเป็นปีแห่งเส้นชัยของชาวราศีกันย์ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผู้อ่านด้วยนะคะเรามาเจอกันคลิปหน้ามาดูว่าในครั้งต่อไปชาวราศีกันย์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ